อ่ะอ่านละ
ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการเล่น Wii ผ่าน emulator แล้วก็ใช้ Cencer Bar ที่ทำจากเทียนนะครับ
เออเอาจริงไม่ได้
เดี๋ยวจะของ
มาดูกันว่า work หรือเปล่า
ของชีวิตเรา
จึง it work สังเกตดูนะครับไม่มี Cencer Bar นะครับเทียนนะครับ
สองเล่มสองเล่มด้วยแค่สองเล่มด้วยเปล่า
ชอบ
หมายเล่นสักทีดิ
กดจึง ครับส่งหน้าคน control
อยากออกกล้อง
มัน work ครับ กระตุกนิดนึง
แล้วคนมันจะรู้ได้ไง แล้วมีเหตุการณ์บังเอิญว่า
มันอาจจะสงสัยอะไรผมว่านะ
ไปหาใน YouTube มาเนี่ย
แล้วคนมันจะ